กันบ่ ถ้าเรียนตาคู่กันบ่
ปันมา
บ่เออสิเล่นแบบนี้ เล่นตาสีกันบ่ ฮะ เลยบ่เล่นอหย่างทั้งสิ้น เล่นตาสีกันบ่
ปันนี่ล่ะคือบ่กิน โอ้ยหาเนาะคือจะแสดงองุ่น
เห็นบ่
อยู่นกตะวันหลายบ่
เล่นอหย่างทั้งสิ้นเออสิเล่นแบบนี้แหละ
คิดฮอดซุโมเด้ไม่ได้กินน้ำโมเลย
อ้ายเคยเล่นน้
ไอ้ลูก
เออเขาไปซ่อนไอ้ตะวันเนาะเอางวน จะเข้าไปกันเด้อพายุพายุได้หนาบ่แม่นไอ้ตะวัน
อันนี้
บ่ พายุโอ้ย
ไม่ว่าบอกนะจอมจี
ฮ้อน
ร้อน
เฉย
หลายซื้อขนมปังให้กิน
ว้ายออกว่าระวังรถล้ม
ไม่รถไม่ค่าล้อสอม จีเฉย <laughs> จะเอาไปเอาล้อออกเปลี่ยนล้อใหม่มาจีมัน มาจอด
โอ้ยป้าเอ้ยบ่ทันอยากไม่กินเองแล้ว บักหลาเบิ่ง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 ลูกเบิ่ง
นี่เป็นคำขาบยำกับกูกับ
เอานี่เอานี่เอาแต่เอา เงี้ยเงี้ยเงี้ย อุ้ยเนาะเอานี่ เอานี่ป้านะ
เอ้ยเดี๋ยวพาน้องเอาเงินไปเล่นกันเด้อ
เอาปั้นกิน
อ้าวงวนน้ำ
แม่จะเกิบแม่ ป้าอีป้านี้ยำบ่
ยายคะ
ย่อยบ่ละลูก อ่ะ
ไอติมหน่อยใช่เกิบเอื้อยนี่
ตอนขึ้นไปเขาเห็นเขาหายโยคะคนไป ถวายมันของมันข้าม แต่พ่อเราบอกว่าตัว แต่เพื่อนเราว่าได้อยู่ขวด
เอามาทุกคนเขาเอาเขามาเอานี่ลูก
ก็ได้ก็มีจอดก็ได้
พอแล้วบ่แล้วบ่บีแล้ว